ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับก็นี่กับอีเวนต์ใหม่นะครับ อ่ะเป็นอีเวนต์จี้ใหม่นะครับในวันในวันพุธเลยครับแต่ผมมาทำวันพฤหัส <laughs> ก็คือเมื่อวานเมื่อวานพุธเนี่ยไม่ว่างจริงครับเนื่องจากเพลียอ่อนเพลียร่างกายครับ ไป ไปฝึกอะไรเนี่ยรอดงรอดอ <laughs> เหนื่อยครับผมเหนื่อยจริงรอดออ่ะ นะครับจี้นี้เป็นจี้ต้นซากุระนะครับ ก็คือเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองหรือสมาชิกทีมนะครับก็โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างอาคารหนึ่งหลังฟรีนะครับก็คือถ้าตกเมืองตัวเองเนี่ยหรือตกเมืองทีมเนี่ยก็จะได้แลนด์มาร์คเลยครับถ้าเราถ้าจี้ไม่ออกนะก็สร้างแลนด์มาร์คได้เลยนะครับ จี้ตัวนี้นะครับถามว่าโหดไหมคือไม่โหดนะครับ ในความคิดของผมนะครับถ้าเป็นจี้ที่โหดจริงเนี่ย จี้ที่โหดในความคิดผมอ่ะมันต้องเล่นหาเพชรได้แล้วก็เล่นแบบแข่งทีมได้ครับแต่จี้เนี้ยมันเล่นหาเพชรไม่ได้ครับก็ดู คือความสามารถมันต้องเล่นทีมนั้นๆครับจี้นี้นะ ถ้าเล่นทีมเนี่ยอาจจะ work นะ <laughs> นะครับหลักการหาเนี่ยก็หาจากการ แลกครับหาจากการแลกสุ่มหาต้นซากุระนะครับ A บวก หาดอกซากุระใช่ไหม ดอกซากุระครับ A บวก เจ็ดอันครับแล้วก็เอามาแลกเป็นต้นซากุระ S นะครับ นี่ครับ มีแสงให้แลกด้วยนะครับ นี่ครับเจ็ดอันนะ หรือถ้าใครเนี่ยถ้าใครไม่อยากได้ไม่อยากได้จี้ใหม่นะครับก็ลองเก็บซากุระ A บวกนะครับสามอันก็เอาลองมาแลกจี้ได้ครับจี้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับเป็นจี้ที่เถื่อนๆก็มีอยู่นะ นะครับมีป้ายแดงด้วยนะครับ นี่ครับ โอเคเนาะ แล้วไอ้จี้นี้มันหายังไงวะ หาจากการเที่ยวรอบโลกนะครับโอเคก็มีตัวละครมาใหม่นะครับมาใหม่ตัวนึงเนาะ อ่ะโอเคผมเดี๋ยวเราไปทำอีเวนต์กันก่อนละกันครับ <coughs> มาช้าหน่อยเนาะก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามนะครับว่ามาช้านะ ขอโทษด้วยละกันครับมาช้าอ่ะ สุ่มไปเลยครับ ปึ๊บ <laughs> แสงไม่โผล่ครับแสงไม่โผล่เลยออกยากครับผมออกยาก มาอาลึงแล้วครับโอเค แต่แสงติดยากครับผมแสงติดยากมาก <coughs> อ่ะ มาอีกหนึ่งอันแล้วครับ ขอแลกคะแนนลัคกี้แป๊บหนึ่งนะครับผมมา โอเคครับ ตอนนี้ได้มาสองอันแล้วนะครับขาดอีกแค่ห้าอันเอง โอเคครับเดี๋ยวไปขายการ์ด จี จี บี ทิ้งก่อน อ่ะ ลองเปิดไอ้คะแนนของขวัญดูครับเปิด A บวกไปเลย ไม่ไม่ไม่เจอครับ อ่ะ ซูมไปเลยครับ มันก็ <laughs> มันก็ออกง่ายอยู่นะไอจี้ส้มซากุระนะครับถือว่าออกง่ายนะ มันไม่ง่ายแล้ว <laughs> พอพูดว่าง่ายเท่านั้นแหละแม่งไม่โผล่เลย <laughs> อ่ะ ขาดอีกแค่สี่อันเท่านั้นนะครับ สี่อันเท่านั้นเอง สุ่มไปครับ ชื่อขึ้นถือว่าถี่อยู่นะครับ ชื่อขึ้นถี่อยู่นะ อ่ะ นะครับ สุ่มไปเลย ปึ๊บ นะครับ มาอีกหนึ่งอันแล้วนะครับ ขายทิ้งครับผม ขายที่บีทิ้งก่อน ตอนนี้เรามีซากุระอยู่สี่อัน อยู่กี่อันแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ ขาดอีกแค่สองอันเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มหากันต่อ สองอันเนาะ อ่ะ สุ่มครับผม สองอันเอง ตอนนี้ชื่อไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ชื่อมันเงียบเวลาตอนหลังๆเนาะ เออ ขาย จี เอ ทิ้งก่อนครับ จี บี จี เอ บวกเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราเก็บไว้อัพกราฟดีกว่าเนาะ เก็บไว้อัพ G ดีกว่าครับ ขาย จี เอ ทิ้งก่อน ฟึบ <laughs> มันสุดท้ายมันไม่ออกเลยอะ เออ ไม่โผล่เลยครับ <laughs> เงียบกริบเลย ไอ้ ไอ้พวกอันสุดท้ายเนี่ย เงียบกริบเลย <laughs> ขาย จี เอ ทิ้งก่อน จี บี จี เอ อัปเกรดทิ้งก่อนละกันครับ ไอ้พวกอะไรเนี่ย ระฆัง ระฆังอะไรเนี่ย อัปเกรดทิ้งก่อน อ่ะ สุ่มต่อครับ <laughs> หลังๆ หลังๆ ชื่อมันเงียบว่ะ <laughs> อ่ะ นะครับ ขาดแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ ไป สู้ๆ อันเดียวเท่านั้นครับ ไม่คิด ไม่น่าจะเกินใจเรา อันเดียวเท่านั้นเอง มา สุ่มต่อครับ สุ่มต่อ ชื่อไม่โผล่ครับ มา อุ๊ย ค้าง <laughs> ค้าง เป็นอีหยัง เอาเด้งออกเฉย เด้งออกครับ เกมเด้งออก ของแท้ต้องเกมเด้งออกครับ <laughs> ช่วงนี้เกม ช่วงนี้เกมเด้งออกบ่อยครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเลย เบื่อเลยเกมนี้ ช่วงนี้ติดเล่น อาร์ โอ วี ครับ เกมเศรษฐีไม่ค่อยได้แตะเลยนะ คือเบื่อครับ ผมเบื่อกับอีเวนต์ อีเวนต์อะไรก็ไม่รู้เนาะ คือแทนที่เอา แทนที่จะเอาอีเวนต์ที่มันดีๆมาหน่อยนะครับ เป็นอีเวนต์ที่ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะ อีเวนต์นี้นะครับ แนะนำละกันครับ ถ้าใครไม่ ไม่ ไม่ ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องหาครับ จี้นี้ <laughs> คือจี้นี้มันไม่ค่อยโหดนะ เอาตรงๆครับ ไม่ค่อยโหดเลย เราขาดกี่อันวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขาดอีกแค่อันเดียวเท่านั้นครับ มันไม่โผล่เลยวันเดียว <laughs> คือมันชอบมาขาดอะไรมันตาสุดท้ายว่ะ ชื่อไม่ขึ้นนะครับ ขายก่อน <laughs> ขายที่ทิ้งก่อน อ่ะ บี บี ล้วน แม่คุณเอ้ย อ่ะ ขายไปครับ จะได้สุ่มต่อ อ่ะ สุ่มต่อไปลูกพ่อ ขอหน่อย <laughs> โอเคครับ ได้มาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปรับกันเลยครับ สำหรับที่ต้นซากุระนะครับ ต้น เอส รับไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดแล้วกันครับ เรามี A บวกอยู่เนาะ อัปเกรดอยู่ <laughs> บวกสอง <laughs> น่ารักจริงๆ อ่ะ บวกห้าไปครับ อุ้ย เปิด เปิดลัคกี้ได้ A บวกเฉย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราอัปเกรดแล้วกันครับ รวมก่อนเนาะ รวม S บวกก่อน ถ้าได้ ถ้าได้ S นะครับ รับหนึ่งร้อยเพชร S บวกรับสองร้อยเพชรนะครับ ก็รวมกันเป็นสามร้อยเพชรเนาะ ได้หลังจบอีเวนต์นะครับ ในวัน ได้ ได้ตอนหนึ่งทุ่มวันศุกร์นะครับ สำหรับเพชรเนาะ <laughs> ออฟทุเรศทุลังมาก <laughs> รีทิ้งก่อนละกันครับ โอเค ออฟนี้ยังโอเคอยู่ครับ เก็บไว้ก่อนละกันครับ เดินไกลสองเท่าเนาะ เดี๋ยวอัปเกรดก่อน อ่ะ ปึ๊บ บวกสามครับ เอาแสงตีแล้วกันครับ <laughs> แสงมีเยอะจัด <laughs> แสงมีเยอะจัดครับ แสงตีเล่นแม่งเลย เออ โอเคครับ ยัดไม่ได้ว่ะ เอาธงยัดละกันครับ ธงกับ เอ่อ บินด่วนละกัน โอเค นะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ จี้ใหม่เนี่ยนะครับ จำเป็นที่ต้องหาไหม ก็คือไม่จำเป็นครับ จี้ใหม่ คือความโหดของจี้ใหม่เนี่ยมัน มันไม่ค่อยโหดครับ มันต้องเล่นทีมถึงจะน่าจะโอเคนะ ถ้าเล่นทีม แต่ถ้าเล่นเดี่ยวเนี่ย ก็คิดว่าไม่น่า work ครับ สำหรับจี้ใหม่ เนาะ โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ งั้น งั้นเดี๋ยวไว้เจอในพรุ่งนี้นะครับ ในอีเวนต์ใหม่นะครับ ในวันศุกร์อีเวนต์ใหม่เนาะ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ